สวัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนออีกหนึ่งคัน นะครับ อันนี้เป็น Ford Fiesta นะครับ เข้ามาที่ร้านนี่ทำหุ้มเบาะแบบสวมเข้ารูปนี่ดูงานเรานะครับ อันนี้เป็นสีแดงมะเหมี่ยวนะฮะ เย็บแบบ วี ไอ พี คือมีตะข่ายตรงกลางนะฮะ ได้เย็บสีเหลือง นี่ทำสวมตรงรุ่นนะครับ ดูแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่านี่คือตัวสวมนะ งานเร็วๆทนๆนะฮะ ใช้กันยาวๆเนี่ยฮะหุ้มเบาะแบบสวมของคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ ผมถ่ายให้ดูด้านหน้าแล้วก็จะมาดูด้านหลัง นี่ครับด้านหลัง นะฮะ ไล่หัวหมอนหัวหมอนนี่ได้เย็บที่ได้ที่ใช้นะฮะเป็นด้ายไนล่อนนะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะและด้านหลังทำกระเป๋าแต่ผมเปิดให้ดูนะฮะหนังหนาหนึ่งมิลเต็มนี่ นะฮะประกบด้วยฟองน้ำห้ามิลแล้วก็ในสุดนะฮะก็คือผ้าทีคอร์ด นี่เห็นผ้าทีคอร์ดอย่างนี้นะครับก็ใช้ทนช่วยรับแรงซับของการนั่งนะครับ คนน้ำหนักตัวเท่าไหร่ลงไปตรงนี้เนี่ยก็สามารถผ้าทีคอร์ดเนี่ยจะเป็นตัวรับแรงนะครับ ส่วนหลังเราทำสวมปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะพับได้นะฮะแยกเป็นสองส่วนปกตินะครับนี่ส่วนหลัง นะปูพื้นก็นี่ปูพื้น ห้าดี เข้ารูปนะครับ ตัวหนา สิบสาม มิลใช้กันทนๆเลยนี่นะครับ ผมถ่ายให้ดูทั้งหน้าถ่ายให้ดูหลังนะฮะถ่ายให้ดูพื้นนี่งานเราเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับตัวนี้พลาสติกนะครับนี่นะฮะใช้กันทนๆเลยขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอวันนี้นะฮะชอบสีไหนอย่างไรนี่ ก็ มาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ